ครับวิธีเอา ข้าวให้หมานะครับ กินที่มันจะกินดีนะครับต้อง ต้องเอาไปซื้อซื้อข้อไก่ ข้อไก่นะครับข้อไก่ ข้อไก่มาสับใส่กับ สับใส่กันกับข้าว สับให้มันมุนๆนะครับนี่ สับให้มันมุนๆสับให้มันมุนๆแล้วก็ เอามาคลุกใส่กับข้าวครับคลุกใส่กับข้าว แล้วก็ ใส่น้ำปลาให้มันจักหน่อย มักครับหมานี่มัก ผู้ใดมักเลี้ยงหมานะครับนี่ นี่ข้อไก่ครับ ซื้อมาสิบบาท ซื้อว่า สองไม้ นะครับมาสับ สับให้มันละเอียดละเอียดนะครับ สับกระดูกให้มันนำนะครับอย่าให้มันอย่าให้มันกระดูกมันหลาย อย่าให้มันแข็งอย่าให้มันติดคอนะครับ สับให้มันมุนๆละเอียดละเอียด นะครับมัก จักมักบ่มักล่ะครับนอนถ่าอยู่ นะนะนะ นอนถ่ากินเลย บักลักกี้ นะครับของมักของชอบของครอบครัวครับเพิ่นมักแห้ง ครับ ยามมื้อเช้าครับเพิ่นกิน เอากินถ่ากินเลยยามใดสิได้กิน นะครับเฮ็ดแบบนี้ครับกินดีครับครับกินดียามมื้อเช้า ที่ อาหารให้เพิ่นยามมื้อเช้า อ้าวกิน เฝ้ากินบ่ไปไสเฝ้าอย่างเดียวท่ากินอย่างเดียว มัก แซ่บบ่ อืม กินได้หมด นี่แหละครับอาหารที่เพิ่นมักในแนวนี้เลยครับเด้อผู้ใดเลี้ยงหมา กินเกลี้ยงเลยครับ เบิดเลยครับนี่ เป็นกระดูกสับมัน มันจะกินแคลเซียมนำนะครับ กินกระดูกไหลแคลเซียมได้ บำรุงกระดูก ครับ สวัสดีครับ